เจอชีวิตคู่แท้ มิ้งโป๊แตกเข้าวิวาห์แล้วค่ะ แห่ทักโปรไฟล์เจ้าบ่าวดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ โดยก่อนหน้านี้ขอแสดงความยินดีกับมิ้งโป๊แตกหรือสวพัฒน์สุนทรนันท์ที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเองค่ะ หลังจากได้ปลูกต้นรักกับแฟนหนุ่มดีกรีคุณหมอปลายปี ในที่สุดนั้นทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์เตรียมจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะ โดยงานนี้สาวมิ้งได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งกับคุณหมอหนุ่มหลายภาพพร้อมแคปชั่นค่ะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆของเจ้าตัวนั้นเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับมิ้งกันเป็นจำนวนมากค่ะ และซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ยังได้ตอบผ่านทาง IG Story กับน้องคนสนิทว่าเจอกันวันงานนะน้องรักโนหนึ่งและล่าสุดได้เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับมิ้งสวพัฒน์นั้นที่คุ้นหูกันในชื่อมิ้งโป๊ะแตก สาวในตำนานที่ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโซเชียลสำหรับเจ้าบ่าวของมิ้งนั้นมีนามว่าเดียปรเมศหนุ่มหล่อดีกรีคุณหมอไฟแรง จบแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นโปรไฟล์ปังไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ